สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับวันนี้ลุงทัศน์มาพบพี่น้องของเราอีกแล้วครับ ในงวดวันที่สิบหกธันวาหกแปด วันนี้ครับมานำเสนอวิ่งล่างตัวเดียวนะครับพี่น้องครับ เป็นวิ่งล่างตัวเดียว มีด้วยกันสองชุดนะครับอันนี้ผมจะให้เป็นชุดที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นชุดที่สอง นะ ผมจะลงทีละชุดพี่น้องครับลงเสร็จแล้วชุดที่หนึ่งได้วิ่งอะไรเอาชุดที่สอง เสร็จแล้วเอามาจับชนเท่ากับว่างวดนี้ถ้าสูตรของเราเดินต่อเราจะได้เลขล่าง เสียงหมารบกวนพี่น้องครับหมาเห่า เราจะได้สองตัวล่าง ตรงตรงเพียงสองหางเท่านั้นครับมาครับ ผมพาฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับแล้วเรามารับชมพร้อมกันครับว่าวิ่งล่างชุดที่หนึ่งและวิ่งล่างชุดที่สองจะได้เลขอะไรจะถูกตาถูกใจพี่น้องไหมเอ่ยมามาดูกันครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเรานะครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับมาฝากและเตือนและ ทีนี้ก็มาดูตัวสูตรและวิธีทำกันมาพร้อมกันเลยพี่น้องครับ <coughs> สูตรนี้ผมให้ใช้สามคูณร้อยบน แล้วบวกด้วยรหัสเก้านะ ทำยังไงครับมาหนึ่งสิงหาคำนวณครับ สาม คูณแปดยี่สิบสี่ สี่มาบวกเก้าเป็นสิบสามเราจะได้วิ่งสาม นี่ครับเราจะได้วิ่งสาม ก็จะเป็น สามเอ็กซ์ อะไรต่อไปครับนี้คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาเราจะเอาสามนี้มาวิ่งในงวดวันที่สิบหกสิงหาและงวดนั้นพี่น้องครับรางวัลที่หนึ่งนะเก้าเก้าสี่ แปดหกห้าสองตัวล่างหกสาม หกสามก็จะมาเข้าสามตัวนี้นะครับ ออกหกสามก็จะถูกสามตัวนี้ นี่นะครับ มาครับถูกวิ่งสาม ต่อครับทีนี้จะมาถึงงวดวันที่สิบหกสิงหาไปใช้หนึ่งกันยาครับวิธีทำก็ผมให้เอาสามคูณหลักร้อย แล้วบวกด้วยเลขคงที่คือเก้าอย่างงวดนี้สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าเป็นสามสิบสามเอาได้วิ่งสามอีกแล้วครับ เราก็จะได้วิ่งตัวเก่านี้แหละได้วิ่งสามเหมือนงวดที่ผ่านมา เราจะเอาสามตัวนี้มาวิ่งในงวดวันที่ หนึ่งกันยาและ งวดนั้นครับรางวัลที่หนึ่งพี่น้องครับห้าศูนย์หก สามห้าหกสองตัวล่างออกสามหนึ่ง สามหนึ่ง อันนี้มาหน่วย อันนี้มาสิบ อ่ะพี่น้องดูไปด้วยกันมันจะขยันเดินไหนสิบกับหน่วย ต่อครับ ทีนี้ก็จะมาถึงงวดหนึ่งกันยามาใช้สิบหกกันยานะพี่น้องนะ วิธีทำเลยครับ แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่อ้าวทำไมมันได้แต่ตัวเก่าอีกแล้วล่ะ เฮ้ย สามสามเป็นเก้าผมเอาแปดมาอย่างไหนเนี่ย สามคูณสามเป็นเก้าเก้ามาบวกเก้าเป็นสิบแปดงวดนี้ตัววิ่งของเราคือเลขแปดเปลี่ยนนะครับไม่ใช่สามและทีนี้ เราจะได้วิ่งแปดและเราจะนำแปดตัวนี้แหละมาวิ่งในงวดวันที่สิบหกกันยาพี่น้องครับ และงวดนั้นรางวัลที่หนึ่งนะศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก สองตัวล่างออกห้าแปด แปดมีครับ แปดของเราจะมาอยู่ในหลักหน่วยครับ หน่วยสิบหน่วยอันจะออกสลับกันไปไหม ต่อครับ ทีนี้ก็จะมาถึงงวดวันที่สิบหกกันยาและเราจะ เอาเลขวิ่งวันนี้มาวิ่งในงวดวันที่หนึ่งตุลาไปเลยครับสามคูณหลักร้อยบนครับพี่น้องครับสามคูณหกเป็นสิบแปด แปดมาบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด เราจะได้เลขวิ่งคือเลขเจ็ดพี่น้องครับ <coughs> ขออภัยครับ เราจะเอาเจ็ดนี้มานำมาวิ่งในงวดหนึ่งตุลาพี่น้องครับหนึ่งตุลาอยู่นี่ แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดนี้รางวัลที่หนึ่งส่วน สองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ดโอ้โหพี่น้องครับ เจ็ดเจ็ด ตัววิ่งของเราก็จะมาเจ็ด มาทั้งสิบและหน่วยงวดนี้วัดผลไม่ได้เพราะมันเบิกออกเบิ้ลเนาะ มันมาทั้งสิบทั้งหน่วย ต่อครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะดูไทม์ไลน์การเดินวิ่งของของมันเฉยๆพี่น้องครับต่อไปครับหนึ่งตุลาไม่ใช้สิบหกตุลานะครับ ผมให้เอาสามคงที่คูณด้วยหลักร้อยบนสามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหกและงวดนี้ตัววิ่งของเราคือเลขหกตัวนี้พี่น้องครับ เราได้วิ่งที่หก และนำหกมาวิ่ง สิบหกตุลามันจะถูกไหมมาดูกันครับ ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก สองตัวล่างออกหก หนึ่งพี่น้องครับ จะมีหกให้เห็นในหลักสิบ อืม มาหลักสิบครับทีนี้ ต่อครับทีนี้ต่อจาก คำนวณสิบหกตุลามาใช้หนึ่งพฤศจิกางวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วพี่น้องครับใกล้จะถึงงวดที่ใช้จริงแล้ว เราจะมาดูกันว่าจะถูกใจพี่น้องไหม ผมลืมเอากระดาษออกมันซ้อนกลัวมันจะเลอะ ผมพาพี่น้องคำนวณสิบหกตุลาใช้หนึ่งพฤศจิกาพี่น้องครับสามคูณหลักร้อยบน สามคูณหกเป็นสิบแปด สามคูณหกเป็นสิบแปด แปดไปบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดเราจะได้วิ่งที่เลขเจ็ดนะ เราจะได้วิ่งที่เลขเจ็ดพี่น้องครับ มาครับเอาเจ็ดมาวิ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาและอยู่นี่แล้วครับรางวัลที่หนึ่งพี่น้องครับ สามสี่ห้าแปดเก้าแปด ส่วนเลขล่างออกแปดเจ็ด แปดมาในหลักสิบ อ้าวเจ็ดขออภัยครับ เจ็ดมาในหลักหน่วย สิบหน่วยเออมันจะสลับนะเนี่ยพี่น้องครับมันจะออกสลับนะเนี่ย เราถูกวิ่งเจ็ดในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาและอยู่ในหลักหน่วยมาต่อครับ หนึ่งพฤศจิกาก็จะมาใช้สิบหกพฤศจิกานะทีนี้ ไปเลยครับสามคูณหลักร้อยบนบวกด้วยรหัสคงที่เก้า สาม แปด ยี่สิบสี่ สี่ไปบวกเก้า ยี่สิบสี่บวกเก้าเป็นสามสิบสามพี่น้องครับเราจะได้เลขวิ่งของเรางวดนี้คือเลขสามพี่น้องครับ นี่คือเลขสามที่เราจะนำไปวิ่งในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกา และงวดนั้นออกอะไรครับ รางวัลที่หนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า สองตัวล่างออกสาม เจ็ด สามมาในหลักสิบนะพี่น้องครับ มาในหลักสิบ ที่นี้มาหลักหน่วยนี้มาหลักสิบอ่ามันจะออกสลับจริงๆแล้วแหละพี่น้องครับโอ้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 ยโอ้ย เออ ต่อเลยพี่น้องครับ ผมจะพาพี่น้องคำนวณจากงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกามาใช้หนึ่งธันวาไปเลยครับผมให้ใช้หลัก ให้เอาสามคงที่คูณที่หลักร้อยบนสามคูณหนึ่งเป็นสามแล้วไปบวกรหัสเก้าทุกเที่ยว สาม หนึ่งเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองเราได้เลขวิ่งคือเลขสองนะงวดนี้และ งวดวันที่หนึ่งธันวาที่เพิ่งออกผ่านพ้นไปเป็นงวดสุดท้ายออกเลยครับ สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า สอง สองตัวล่างสอง สองพี่น้องครับ โอ้ย โอ้ยอะไรครับเพราะว่ามันเหมือนงวดนี้อีกแล้วพี่น้องครับ มันเหมือนงวดนี้อีกแล้วที่มันออกเจ็ดเจ็ด มันออก สองสอง มันมาทั้งสิบและหน่วยไม่ใช่อะไรหรอกครับมาสิบและหน่วย แล้วเราจะไปดูตัวไหนถ้าสิบและหน่วยตรงนี้มันกลับมาสิบ มาสิบกับหน่วยแล้วและมาสิบ และงวดนี้มันจะมาสิบเหมือนงวดที่ผ่านมาไหม ผมพาพี่น้องคำนวณเลยดีกว่าพี่น้องครับมาครับมาดูกันมาลุ้นกัน จะถูกใจพี่น้องไหมมีในใจไหมเลขตัวเนี้ย ตัวที่เราจะได้ต่อไปนี้ ผมจะนำไปใช้ในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับมาครับ สามคูณสองเป็น หก หกไปบวกเก้าเป็นสิบห้าตัววิ่งของเราคือเลขห้าพี่น้องครับงวดนี้ วิ่งห้า จะมาไหนทีนี้ จะมาสิบหรือหน่วยหรือจะหยุดเดิน มาครับมาดูไทม์ไลน์กันเดินมาหน่วยมาสิบมาหน่วยมาสิบหน่วยมาสิบมาหน่วยมาสิบมาสิบหน่วย ถ้าดูตามนี้มันจะมาที่หลักสิบ แต่มันก็เป็นไปได้ที่จะมาหลักหน่วยหรือไม่มาเลยก็ได้ มาถ้าตัวนี้มาผมจะรูดให้ก็แล้วกันผมรูดก่อน รูดเสร็จชุดที่สองเสร็จผมจะเอามาชนเลย ชุดที่สองคือชุดนี้ได้เลขอะไรผมจะเอามาชน ถ้าห้ามาพี่น้องครับผมจะรูดที่หลักสิบก่อนนะ หลักสิบก็คือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดเออ เกือบมองไม่เห็น ห้าแปด ห้าเก้า ถ้าห้ามาในหลักสิบเราจะได้ตัวนี้แล้วถ้าห้ามานามาในหลักหน่วยนะทีนี้นะ มาในหลักหน่วย เราจะได้ที่ศูนย์ห้า ได้ที่หนึ่งห้า ได้ที่สองห้า ได้ที่สามห้าพี่น้องก็ไปเลือกเอา ได้ที่สี่ห้า ได้ที่ หกห้า ได้เจ็ดห้า ได้ที่ แปดห้า และตัวสุดท้ายก็คือเก้าห้า อ่าจะได้แบบนี้พี่น้องครับมีโอกาสเป็นไปได้เยอะที่จะออกขี้ขี้เนาะ คู่คู่และมาขี้ขี้ เดี๋ยวผมจะเอาไปชนอะไรดี ชนแต้มล่างเลยไหมพี่น้องครับ ผมพาชนแต้มล่างเลย ผมจะพาชนเลขแต้มล่างเลยพี่น้องครับ โอ้ถ้าสิบล่าง สิบล่างกับหน่วยล่างชุดนี้พี่น้องครับ อันนี้คือสิบล่างตัวนี้อันนี้คือหน่วยล่าง หลักสิบล่างของเราได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าก็จะมาตรงห้าของเราถ้ามาชนในนี้จะชนที่ห้าสองสาม ห้าห้าอีกหรือเปล่าเนาะ ห้าสองห้าสามเท่านั้นอ๋อในนี้ผมก็รูดก็ใส่ห้าเหมือนกัน อ่ะถ้ามาตัวนี้ห้าสองห้าสามผมจะลองติ๊กไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปดูที่เลขเต็มล่างอีกรอบหนึ่ง ห้าห้าห้าสองห้าสาม ห้าสองห้าสามห้าห้า แต้มสองตัวล่างเลขชุดวิ่งบนเลขสิบบน มาพี่น้องครับมาแล้วแต้มล่างของเราเจอแล้ว นี่คือชุดแต้มล่างของเราพี่น้องครับอ่ะผมขอทวนสูตรนิดนึงเผื่อพี่น้องเข้ามาใหม่นะ มาดูแนวทางการเดินพี่น้องจะเผื่อจะชอบจะมั่นใจขึ้นมาผมวางไว้สี่แต้มครับสำหรับเลขแต้มล่างงวดวันที่สิบหกธันวาผมผมให้เอาหลักสิบล่างบวกรหัสเก้าหนึ่งหนึ่งไปเลยเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกเป็นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าได้หก เจ็ด แปด เก้า ออกหก หนึ่งเข้าแต้มเจ็ด ต่อมาเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้าได้ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปดออกอะไรครับออกแปด ออก ห้า หก เจ็ด แปด อ๋ออันนี้ผลบวก เป็นแต้มเจ็ดอันนี้ เป็นแต้มห้า ออกแปดเจ็ดเข้าแต้มห้าและงวดต่อมาครับ ได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกสามเจ็ดเข้าแต้มศูนย์และงวดต่อมาครับ ได้สอง สาม สี่ ห้าออกเลยครับออกสอง สองเข้าแต้มสี่และงวดนี้ครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ แต้มที่ได้คือหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ ถ้าชนแต้มของเรานะทีนี้แต้มหนึ่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ แต้มหนึ่งก็จะเป็นห้า หก แต้มหนึ่งจะเป็นห้า หก สองก็จะเป็นห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้เรียงกันเลยพี่น้องครับ ก็จะได้มาในชุดนี้ ในนี้ ผมให้ไปที่ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด ถ้ามาชนก็จะมาชนที่ห้า ห้า หก ตัวที่เน้นนะครับที่ห้า หก อ๋อผมเอาวิ่งล่างมาตัดชุดนี้ผมเอา เอาวิ่งล่างคือห้ากับหกมาตัดในชุดนี้ถ้า สรุปครับทีนี้ ถ้าสูตรเราเดินต่อพี่น้องครับ เมื่อรูดได้สิบห้าไอ้สิบเก้าหางในสิบเก้าหางนี้ ถ้าตัดแต้มออกมาคือ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้าเรียงแต้มหนึ่ง สอง สามไปด้วยกันเลย ส่วนถ้าชนที่หลักหน่วยเมื่อกี้จะชนที่ห้า สอง ห้า สาม ห้า ห้า ก็จะไม่เข้าในกลุ่มนี้เลยทีนี้ จะไม่เข้าในชุดนี้อ่ะก็อยู่ที่พี่น้องแล้วแหละ หรือใครอยากจะรอชุดที่สองที่ผมจะมาชนให้พี่น้องดูก็คือชุดนี้ อ่ะก็อดใจรอครับคลิปต่อไปผมจะเอาไปชนกันเลย มาครับสรุปจับใจความได้เน็ตเน็ตเนื้อนี้เนื้อเนื้อ ผมยังเน้นที่ห้า ผมจะใช้มันนี้แหละ ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ถ้าชี้ชี้มามีห้ามีห้าสามห้าห้าห้าเก้านะ ถ้าชี้มา คือชี้ล้วน คู่คู่แล้วเผื่อจะไปชี้ชี้ อ่าอันนี้ห้าแปดไม่ใช่ ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าสาม ห้าสามห้าห้าห้าเจ็ด ห้าเก้า ส่วนถ้าคู่มาผมชอบที่ ห้าสองมันออกบนจะมาลงล่างได้ไหมพี่น้องครับเลขเดี๋ยวนี้เหมือนมันเล่นกับเราอยู่นะ มันหนีไม่ไกลกันมันเอาตัวโน้นมาโยงใส่ตัวนี้ ออกเก้าหกมาออกเก้าแปดออกสี่ห้ามาออกห้าสองมันติดตัวเก่าอยู่ตลอดเลย ถ้าออกเบิ้ลแล้วจะมาออกคู่กับขี้ งวดนี้ออกเบิ้ลแล้วมาออกหกหนึ่งมีขี้กับคู่ และงวดนี้ถ้าออกคู่คู่ถ้ามาขี้กับคู่ ถ้าขี้กับคู่จะเหลือที่ห้าหก ห้าสอง ห้าแปดอ่ะก็ตามนี้แหละพี่น้องครับถ้าใครชอบคู่คู่ไอ้คู่ขี้ก็เป็นห้าสองห้าหกแล้วก็ห้าแปด ถ้าขี้ขี้ ขี้ขี้ก็ถ้าใช้สูตรนี้เดินพอสิบหน่วยแล้วมันจะมาเลขคี่ อันนี้มาสิบกับหน่วยในสูตรเดียวกันมันออกเบิ้ลแล้วมันมาที่หลักสิบ อันนี้ถ้ามันเดินตามสูตรของมันถ้าคาดการณ์ว่ามันมาที่หลักสิบ ผมก็เน้นไปที่เลขคี่เลย โอเคครับ ได้แค่นี้แหละวิเคราะห์แค่นี้แหละวิเคราะห์ไปไกลมันก็ไปไกลบางทีมันง่ายๆหรือมันอาจจะไม่เดินต่อถ้าดูสถิติมันเดินมันก็เดินดีนะ ก็ตามนี้แหละ มันก็ถูกมาตลอดครับ ส่วนงวดสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเราได้แต่หวังว่ามันจะเดิน โอเคไหมครับมาสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้แหละ ผมยกยอดไปชนกันไปเจอกันในคลิปที่สองที่ผมจะลงต่อให้พี่น้องดูมาครับท้ายสุดและสุดท้ายและก่อนจะจากกันครับผมลุงทัศน์พี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับ วันนี้ขอให้โชคดีครับ เจอกันใหม่คลิปที่สองวิ่งล่างตัวเดียวชนกันเลยสำหรับวันนี้พอแค่นี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ